หนังส่วนใหญ่ทุกเรื่องนะครับ มันมักจะมีฉากเท่ๆของตัวละครครับ เอาไว้ให้คนดูเนี่ยจดจำและพูดถึงได้ครับ แต่บางเรื่องนะครับ การที่ผู้กำกับเขาใส่ฉากเท่ๆให้กับตัวละครเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเท่ในมุมมองของคนดูเสมอไปนะครับ กลายเป็นว่าแทนที่จะเท่ดันออกมาตลกซะงั้นครับ JZB Studio Presents เหมือนจะเท่แต่โคตรเบียว ตอนนี้ JZB ได้เปิดระบบ member เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยจะมีทั้งหมด สอง tier tier แรกเจ้ากอริลล่าน้อย ห้าสิบ บาทนะครับ คุณจะได้รับสติกเกอร์สุดพิเศษของช่อง JZB นะครับ เอาไว้คอมเมนต์หรือพูดคุยในช่อง JZB โดยเฉพาะเลยนะครับ tier ที่ สอง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ เจ้ากอริลล่าล่ำเหมือน tier แรกหมดเลยนะครับ แต่ tier นี้คุณจะได้เข้าร่วม Discord ของ JZB นะครับ ซึ่งใน Dis เราก็จะมีกิจกรรมเล่นเกม ดูหนังร่วมกันนะครับ รวมไปถึงใน Discord นะฮะ คุณสามารถเสนอไอเดียทำคลิปใหม่ๆของ JZB ได้อีกด้วยนะครับผม ทั้ง สอง tier นี้นะครับจะได้รับสิทธิ์ในการรับชมคลิป JZB ก่อนใคร รวมไปถึงจะมีคลิปสุด Exclusive ที่ลงให้กับ member โดยเฉพาะนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว JZB ได้นะครับ ด้วยการกด Join Member ช่อง JZB ครับผม คุณผู้ชมเคยดูเรื่อง The Green Hornet ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องย่อให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ พระเอกของเราเนี่ยเป็นลูกชายของหนังสือพิมพ์สำนักหนึ่งครับที่ค่อนข้างใหญ่โตมากๆนะฮะ เมื่อพ่อของพระเอกเนี่ยเสียชีวิตนะครับ ตัวเขาได้พบเจอกับเครโตนะฮะ เครโตเนี่ยเขาเป็นช่างกลแล้วก็นักศิลปะการต่อสู้ที่เก่งกาจนะครับ ไอตัวพระเอกเราเนี่ยก็เลยตัดสินใจครับที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะซูเปอร์ฮีโร่ที่มีนามว่า The Green Hornet นะครับเขาก็ไปไล่ปราบเหล่าอาชญากรรมนะครับรวมถึงกำจัดเหล่าร้าย ทั้งสองคนเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับชัตนอฟสกี้นะฮะมันเป็นตัวร้ายที่ชื่ออ่านออกเสียงโคตรยากเลย แม้แต่ตัวละครในเรื่องเนี่ยมันยังแซวเรื่องไอชื่อชัตนอฟสกี้เลยนะครับว่ามันอ่านออกเสียงยาก และก็ชื่อเชยเฉิมระเบิดมาก และความเบียวเนี่ยต้องยกให้พี่แกเลยครับ หลังจากที่แกรู้ถึงการมีตัวตนของ Green Hornet นะครับลุงแกก็เกิดอารมณ์เบียวแตกครับ ได้เปลี่ยนชื่อตัวเองใหม่ครับ จากชับนอฟสกี้เป็นบลัดนอฟสกี้นะฮะ หรือไอเลือดกี รวมไปถึงมีบทพูด อย่างเช่นเวลาแกจะฆ่าใครเนี่ย แกจะพูดสีแดงเนี่ย จะเป็นสีสุดท้ายที่แกจะได้เห็นก่อนตาย คือมันไม่ได้ดูเท่ มันดูตลกเว้ย แล้วหน้านักแสดงแม่งเขาโคตรจริงจังเลย ใครที่ดูมาเนี่ยจะ get ครับผม เรื่องต่อไปกันบ้างครับกับ Jurassic Park The Lost World ครับ ในภาค The Lost World นะครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น สี่ ปีหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรกนะครับ ดรเอียนมัลคอมนะครับ แกถูกขอให้กลับไปที่เกาะฮะ ซึ่งไอเกาะที่ว่าเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่เพาะไดโนเสาร์นะครับผม เมื่อมาถึงเกาะนะครับ พวกเขาก็พบว่าบริษัทเนี่ย วางแผนที่จะนำไดโนเสาร์กลับไปยังแผ่นดินใหญ่เพื่อทำกำไรครับเมาคอมเนี่ยก็ไม่ได้ฮะพยายามต่อต้านบริษัทรวมไปถึงปกป้องไดโนเสาร์ครับและในขณะเดียวกันครับพวกเขายังต้องหาทางเอาตัวรอดจากอันตรายที่อยู่บนเกาะอีกด้วยครับทีนี้มันจะมีฉากหนึ่งครับที่กลุ่มตัวเอกเนี่ยหนีแรปเตอร์เข้ามาในโรงรถครับและโดนดักทางออกไว้ทั้งสองฝั่งครับไปไปมามาด็อกเตอร์เนี่ยแกก็โดนแรปเตอร์จับกดนะครับแต่ทันใดนั้นเองฮะลูกของด็อกเตอร์เนี่ยก็ทำการโหนยิมนาสติกนึกว่าตัวเองเป็นนักกีฬาทีมชาติและแม่งโหนอยู่ สองสาม รอบนะครับจนชาร์จ ulti เต็มฮะก่อนจะปล่อยบาทาอัคคีซัดหน้าไดโนเสาร์จนลอยไปต่างโลกครับทำเอาตัวละครในเรื่องเนี่ยงงเลยครับมึงทำไปทำไมเนี่ยเรื่องต่อไปเนี่ยผมเคยแซวเขาไปแล้วนะฮะแต่มันคนละประเด็นกันมารอบนี้ขอแซวอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับกับ Indiana Jones ภาค Raiders of the Lost Ark นะครับผมเรื่องราวก็เกี่ยวกับอินเดียนาโจนนะครับนักโบราณคดีและนักผจญภัยครับพระเอกของเราเนี่ยเขาถูกว่าจ้างโดยรัฐบาลสหรัฐนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เพื่อค้นหาและนำหีบพันธสัญญานะครับกลับมาก่อนที่พวกนาซีจะหาเจอนะครับและนำไปใช้เป็นอาวุธทรงพลังครับเขาได้เดินทางไปยังหลายประเทศเพื่อค้นหาเบาะแสและโจรยังต้องต่อสู้กับพวกนาซีรวมไปถึงศัตรูเก่าๆครับในที่สุดพี่โจรของเราเนี่ยก็ค้นพบที่ซ่อนของหีบพันธสัญญาครับแต่ถูกพวกนาซีจับตัวไปฮะหีบเนี่ยถูกเปิดออกและพลังลึกลับในหีบเนี่ยได้ทำลายพวกนาซีทั้งหมดเลยนะครับอินเดียนาโจนเนี่ยแกรอดพ้นจากอันตรายครับและนำหีบกลับมาให้รัฐบาลสหรัฐได้อย่างปลอดภัยทีนี้มันจะมีฉากหนึ่งที่ตรึงตาใจและยากที่หลายคนจะลืมครับตอนนั้นลุงโจรแกได้หนีจากการตามล่าของกลุ่มนักฆ่านะครับจนกระทั่งไปเจอ mini boss คนหนึ่งครับเป็นอาบังถือดาบครับและแน่นอนครับก่อนจะทำการต่อสู้เนี่ยมันก็ต้องมี cutscene รำดาบสัก สองสาม เพลงครับกูบอกเลยว่ารำดาบในพิฆาตอสูรเนี่ยยังไม่สู้พี่แกคนนี้ฮะก่อนแกจะสังหารใครเนี่ยแกรำดาบโชว์มาหมดแล้วครับแต่มารำใช้กับลุงอินเดียนาโจนไม่ได้ครับพระเอกเราเนี่ยไม่รอช้าชักปืนขึ้นมายิงทิ้งทันทีครับทำเอา เอ็น พี ซี ในเรื่องตัวอื่นเนี่ยงงเลยครับมึงจะรำทำไมและทีนี้ชาวบ้านในเรื่องจะจ้างใครรำแก้บนวะเนี่ย No Retreat No Surrender ครับเป็นภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้ที่เล่าเรื่องราวของเจสันนะครับผู้ที่ชื่นชอบศิลปะการต่อสู้และเป็นแฟนคลับตัวยงของบรูซลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อเจสันเนี่ยย้ายไปเรียนในเมืองใหม่กับครอบครัวครับเจสันต้องเผชิญหน้ากับการกลั่นแกล้งจากนักเรียนนะครับอารมณ์แบบเด็กใหม่อ่ะโดนเจ้าถิ่นต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เนื้อเรื่องมันจะเริ่มมีความกาวแล้วนะฮะคุณตั้งใจฟังให้ดีครับเพื่อพัฒนาทักษะการต่อสู้นะครับเจสันเนี่ยได้พบเจอกับวิญญาณของบรูซลีนะครับซึ่งมาสอนเขาและให้คำแนะนำในการฝึกฝนครับฉากที่เป็นตำนานและถูกล้อยันถึงทุกวันนี้นะครับนั่นก็คือฉากที่เจสันทำการฝึกฝนครับตั้งแต่การฝึกที่ดันพื้นด้วยนิ้วเดียวครับผมเฮ้ยมึงทำได้ไงวะไหนจะการบริหารเอวโดยการให้เพื่อนเนี่ยมานั่งบนเป้าครับโอ้โห นี่เป็นสิ่งที่บรูซลีสอนให้มึงฝึกด้วยปะเนี่ย แค่นี้ยังเท่ไม่พอนะครับ ยังมีฉากที่ซ้อมเต้น b-boy ด้วยการเตะกระสอบทรายไปหลายทีฮะ อะไรจะโชว์เหนือขนาดนั้นวะเนี่ย The Naked Gun สอง หนึ่งทับสอง นี่ชื่อหนังจริงๆใช่ไหมกูนึกว่าแม่สูตรคูณ นี่เป็นหนังตลกแอคชั่นภาคต่อของหนังเรื่อง The Naked Gun ที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของตัวเอกที่มีชื่อว่าแฟรงค์นะครับ แฟรงค์แกเป็นสายลับนะครับ ในภาคนี้นะครับ แกต้องหยุดคนร้ายครับ ที่วางแผนจะทำลายเสรีภาพโลก โดยใช้วิธีการที่ซับซ้อนและตลกโดยที่ไม่รู้สึกตัวว่าเขาต้องทำความเข้าใจในการแก้ปัญหาและกลับไปเข้าใจวิธีการในการเข้าใจ คุณผู้ชมเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดไหมครับ เพราะผมไม่เข้าใจเลยฮะ คือหนังเรื่องเนี้ยมีความตลกอยู่แล้วนะครับ แต่มันจะมีฉากหนึ่งของภาคนี้ที่ผมรู้สึกว่ามันฮามากๆ มันจะเป็นฉากที่ยิงกันไปยิงกันมาโดยที่ไม่โดนสักทีครับ มันใกล้จนจะจูบกันเลยนะพี่ พี่ยังยิงกันไม่โดน นี่พี่คนนี้ต้องเป็นผู้เล่นที่ซื้อ ดี แอล ซี มาแน่นอนครับ ของแต่งปืนเพียบเลย โอ้โห ถ้ามึงจะยิงกันไปยิงกันมาแล้วไม่โดนกันขนาดเนี้ย มึงไม่โทรสั่งเครื่องบินมาถล่มกันเลยวะ Star Wars ครับ โอ้โห กูจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเป็น JZB Star Wars Channel พูดถึงโคตรบ่อยเลยนะฮะ ผมบอกแล้วนะ ยิ่งกว่าการ์ตูนโชเนนครับ ตัวเรเนี่ยต่อสู้กับไคโรเรนนะครับ ทั้งที่เรเนี่ยไม่ได้ฝึกการใช้ lightsaber มาก่อนเลยครับ แต่แล้วเนี่ยนางเกิดสัมผัสได้ถึง Force ครับ และก็ชนะไคโรเรนได้ง่ายๆเลยครับ ในภาค เก้า นะฮะ Rise of Skywalker ฉากต่อสู้กับพาพันทีเนี่ย พาพันทีแกก็ได้ปล่อยสายฟ้าใส่เรครับ พร้อมกับประโยคพูดที่พูดว่าข้าคือซิธเออ ไอเฮียกูรู้ทั้งเรื่องมึงเป็นซิธอยู่คนเดียวอะส่วนเรเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับ ตอบกลับข้าคือเจไดทั้งปวง แล้วก็สะท้อนสายฟ้ากลับไปหาพาพันทีครับ จนตัวแกเนี่ยแตกตายแบบง่ายๆเลยครับ ใครแม่งเขียนบทพูดกับบทแอคชั่นฉากนี่วะ นี่ยังไม่รวมตอนจบนะครับ ที่อยู่ดีๆเนี่ยก็เรสกายวอล์กเกอร์หลายคนที่ดูถึงซีนนี้นะครับ ถึงกับงงเลยครับว่าเพื่ออะไรวะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ย มันจะโยงเข้าภาคล่าสุดครับ อย่าง Star Wars Series Acolyte นะฮะ กับซีนหนึ่งครับที่เป็นประเด็นอยู่นะฮะ โดยมันเป็นฉากที่ตัวละครนะครับ หยิบเอาดาบ lightsaber เนี่ยมาตัดผมตัวเองครับ แล้วมองขึ้นฟ้าอย่างภาคภูมิใจครับ นี่มันคือการโชว์ให้เห็นถึงสุดยอด Character Development ที่อลังการที่สุดในฮอลลีวูดเลยครับ ต้องชมครับว่าคนเขียนบทซีนนี้เนี่ย สุดยอดและทำได้ถึงจริง ๆ ครับ นี่ผมชมจริง ๆ นะ จริง ๆ The Monster Squad ครับ นี่เป็นภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวของกลุ่มเด็กวัยรุ่นนะครับ ที่ชื่นชอบสัตว์ประหลาดคลาสสิกนะครับ พวกเขาเนี่ยพบว่าเคานต์แดร็กคูล่าและเหล่าสัตว์ประหลาดอื่นๆ ได้แก่แฟรงเกนสไตน์ Monster The Mummy The Wolfman นะฮะ วางแผนที่จะครองโลกโดยใช้วัตถุโบราณที่เรียกว่า The Amulet กลุ่มเด็กๆนะครับเรียกตัวเองว่า Monster Squad นะครับ พวกเขาตัดสินใจที่จะหยุดยั้งแผนการนี้ครับ โดยได้รับความช่วยเหลือจากแฟรงเกนสไตน์ monster ที่กลายเป็นเพื่อนของพวกเขาไปฮะ เด็กๆต้องเผชิญหน้ากับเหล่าสัตว์ประหลาดครับ ในการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงฮะ สุดท้ายพวกเขาก็สามารถเอาชนะแดกคูราและปกป้องโลกจากความชั่วร้ายได้สำเร็จครับ ซึ่งในหนังเรื่องนี้นะครับจะมีซีนหนึ่งที่หลายคนจดจำได้ดีก็คือซีนที่มนุษย์หมาป่าเนี่ยเขาแปลงร่างในตู้โทรศัพท์นะครับ เรียกว่าเป็นซีนที่เท่และตราตรึงของใครหลายต่อหลายคนมากนะครับ คุณผู้ชมครับ ในขณะเดียวกันบ้านเราครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เราก็มีหนังแนวนี้ออกมาเหมือนกันนะครับ โดยหนังแนวนี้ของเราเนี่ยมันมีชื่อเรื่องว่า Wolf ครับ แสดงนำโดยคุณสรพงษ์ชาตรีไอฉากแปลงร่างบนตู้โทรศัพท์ของบ้านเขาเนี่ยยังจิ๊บจิ๊บเลยฮะ ถ้ามาเจอฉากเฮนชินของบ้านเราครับ คุณผู้ชมดูให้ดีครับ จากหมาหน้าเซเว่นฮะสู่การแปลงร่างเฮนชินกลายร่างเป็นหมีภูเขาหมีเหี้ยอะไรหมาเออคือเราต้องเข้าใจด้วยว่า production ของเราในสมัยนั้นมันสู้หนังต่างประเทศไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราย้อนไปในยุคนั้นมันอาจจะดูเท่มากๆก็เป็นได้นะครับ แม้มันจะมีความเบียวในเวลาเดียวกันก็ตาม นั่นเลยครับ ถึงแม้ว่าบางฉากเนี่ยมันจะไม่ได้ดูเท่ออกไปทางตลก แต่ถ้ามันทำออกมาแล้วคนพูดถึงเยอะในวงกว้างเนี่ย ผมมองว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วนะ ในการถ่ายทอดซีนนั้นออกมา โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดตัวผมขออภัยด้วยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JZB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JZB
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the bag like here I go again.